400 กิโลเมตรเหนือขึ้นไปจากพื้นดินที่เรายืนอยู่ มีผู้คนอย่างน้อย 3 คนกำลังประจำการอยู่บนห้องปฏิบัติการลอยฟ้าที่ใหญ่ที่สุดและแพงที่สุดเท่าที่เราเคยมีมา นี่คือสถานีอวกาศนานาชาติ ห้องทดลองนอกโลกเพื่อทุกคนบนโลก สถานีอวกาศนานาชาตินั้นเรียกได้อย่างย่อๆว่า ISS ซึ่งย่อมาจาก International Space Station เป็นความร่วมมือระหว่างหน่วยงานอวกาศยักษ์ใหญ่อย่างนาซาของสหรัฐ รอสคอสมอสของรัสเซีย และ ESA ของยุโรปเป็นหลัก รวมทั้ง partner อย่างจาซาของญี่ปุ่นและ CSA ของแคนาดาอีกด้วย เนื่องจาก ISS นั้นจะมีความยาวถึง 100 เมตร และพื้นที่ใช้สอยพอๆกับพื้นที่โดยสารบนเครื่องบินโบอิ้ง 747 ดังนั้นตัวสถานีจึงไม่สามารถถูกส่งขึ้นไปในการปล่อยจรวดครั้งเดียวได้นั่นจึงทำให้การก่อสร้าง ISS นั้นต้องแยกสร้างแต่ละโมดูลขึ้นมาบนโลก ยัดใส่จรวดปล่อยขึ้นสู่วงโคจร และนำไปประกอบร่างกันในอวกาศ ชิ้นส่วนแรกของ ISS ที่เดินทางขึ้นสู่อวกาศนั้น คือโมดูลซายาที่เป็นของอเมริกา แต่ดันมีชื่อเหมือนรัสเซียมากๆ ซึ่งซายาแปลว่ารุ่งอรุณในภาษารัสเซีย แถมยังสร้างและปล่อยโดยรัสเซียอีกด้วยซึ่งมันได้เดินทางสู่อวกาศในวันที่ 20 พฤศจิกายน ปี 1998 2 อาทิตย์ให้หลังจากการปล่อยกระสวยอวกาศในภารกิจ STS-88 ได้นำโมดูล Unity Node 1 มาเชื่อมต่อกับซายา และภารกิจหลังๆก็ได้นำพาชิ้นส่วนสำคัญมาประกอบเข้าหากันในอวกาศ ทั้งโครงสร้าง แผงโซลาร์เซลล์ แขนกลและโมดูลต่างๆโมดูลของห้องทดลองญี่ปุ่นหรือเป็นที่รู้จักกันในชื่อเรียกว่าโมดูลคิโบ เป็นโมดูลด้านวิทยาศาสตร์ของประเทศญี่ปุ่นบนสถานีอวกาศนานาชาติ พัฒนาขึ้นโดยองค์การสำรวจอวกาศญี่ปุ่น เป็นโมดูลของสถานีอวกาศนานาชาติแบบโมดูลเดียวที่มีขนาดใหญ่ที่สุด ชิ้นส่วน 2 ชิ้นแรกของโมดูลนำส่งขึ้นโดยกระสวยอวกาศเที่ยวบิน STS-123 และ STS-124 ชิ้นที่ 3 ซึ่งเป็นชิ้นสุดท้ายนำขึ้นโดยเที่ยวบิน STS-127 การก่อสร้างหลักนั้นสิ้นสุดลงอย่างเป็นทางการในปี 2011 พร้อมกับการสิ้นสุดของโครงการกระสวยอวกาศไปพร้อมๆกัน ในทุกๆวันนี้ก็ยังมีการต่อเติมและซ่อมแซมตัวสถานีอยู่เป็นระยะ สำหรับตารางชีวิตของลูกเรือบนสถานีนั้น พวกเขาจะต้องตื่นนอนตอน 6 โมงเช้าตามเวลามาตรฐานสากล ซึ่งช้ากว่าไทย 7 ชั่วโมง ต่อด้วยประชุมกับทีมงานภาคพื้นและเตรียมตัวเข้าทำงาน ซึ่งตารางแต่ละคนในแต่ละวันนั้นจะไม่เหมือนกัน แต่ส่วนใหญ่จะถูกใช้ไปกับการทดลอง ซ่อมบำรุงสถานี รวมทั้ง 2-3 ชั่วโมงแยกออกมาเพื่อออกกำลังกายโดยเฉพาะ และก็อาจจะมีการออกไปทำ Space Walk นอกตัวยาน สอนหนังสือ เล่านิทาน อัพทวิต ถ่ายภาพดูหนังหรือฟังเพลง เล่นดนตรี เล่นกีฬา และอื่นๆอีกมากมาย ก่อนที่พวกเขาจะต้องเข้านอนในเวลา 3 ทุ่มของวัน ISS นั้นยังเป็นหนึ่งในก้าวสำคัญที่เราจะเรียนรู้ผลกระทบของอวกาศที่มีต่อร่างกายมนุษย์ ก่อนที่จะเดินทางไปสำรวจวัตถุอื่นๆในระบบสุริยะที่ไกลออกไปจากโลก อย่างดาวอังคารเป็นต้น โดยมีปัจจัยหลายอย่างที่สามารถส่งผลต่อลูกเรือได้ ดังนั้นการทำความเข้าใจกับมันในตอนนี้มีความจำเป็นอย่างยิ่งสำหรับก้าวแรกบนดาวอังคารในอนาคตอันใกล้นี้ นี่คือเรื่องราวที่เราอาจจะไม่รู้เกี่ยวกับสถานีอวกาศนานาชาติค่ะ 1. ISS เคลื่อนที่ด้วยความเร็ว 7.5 กิโลเมตรต่อวินาที และลูกเรือจะได้เห็นพระอาทิตย์ขึ้นและตก 16 ครั้งต่อวัน 2. ISS ใช้งบไปทั้งสิ้น 1.2 ล้านล้านเหรียญสหรัฐ เป็นโครงการที่แพงที่สุดที่มนุษย์เคยสร้างขึ้นมา 3. ปัสสาวะของนักบินอวกาศจะถูกนำกลับมากรองและกลับมาใช้ในสถานีอวกาศใหม่อีกครั้ง 4. คอมพิวเตอร์บนนั้นเคยโดนไวรัสมาแล้ว แต่มันเป็นไวรัสที่คอยขโมยรหัสเกม จึงไม่ใช่ปัญหาอะไรมากมาย 5. มีลูกเรืออาศัยอยู่อย่างต่อเนื่องมาตั้งแต่เดือนพฤศจิกายนปี 2000 แล้ว 6. ที่ไม่มีจีนร่วมด้วยเพราะสหรัฐแบนจีนอยู่นั่นเองจนจีนไปสร้างสถานีอวกาศของตัวเอง และ 7. ISS นั้นสว่างเป็นอันดับที่ 3 บนท้องฟ้ายามค่ำคืน รองจากดวงจันทร์และดาวศุกร์ สถานีอวกาศนานาชาติทำหน้าที่เป็นห้องทดลองวิจัยอย่างถาวรในอวกาศ ทำการทดลองด้านต่างๆ ได้แก่ชีววิทยา ชีววิทยามนุษย์ ฟิสิกส์ ดาราศาสตร์ และอุตุนิยมวิทยาซึ่งต้องอาศัยการทดลองในสภาวะที่มีแรงโน้มถ่วงน้อยมากๆ สถานีอวกาศแห่งนี้ยังทำหน้าที่เป็นสถานที่ทดสอบสำหรับระบบกระสวยอวกาศที่มีประสิทธิภาพและเชื่อถือได้ ซึ่งจำเป็นจะต้องใช้สำหรับปฏิบัติการระยะยาวเพื่อการไปสู่ดวงจันทร์และดาวอังคาร สถานีอวกาศนานาชาติยังคงอยู่ในอิทธิพลของแรงโน้มถ่วงของโลก สภาพไร้น้ำหนักเกิดขึ้นเนื่องจากทั้งมนุษย์และสถานีอวกาศร่วงหล่นอย่างต่อเนื่องไปตามวงโคจรหรือวิถีของยาน ผู้ที่จะผ่านการคัดเลือกเพื่อให้เป็นมนุษย์อวกาศได้นั้น จะต้องผ่านการทดสอบและการฝึกฝนอย่างหนักหน่วง เพื่อให้ร่างกายคุ้นชินกับสภาวะรุนแรงต่างๆที่อาจจะเกิดขึ้น โดยเฉพาะการฝึกให้ร่างกายชินกับสภาวะไร้น้ำหนัก โดยมนุษย์อวกาศต้องปฏิบัติภารกิจที่ได้รับมอบหมายในแต่ละวัน โดยแบ่งเป็น 3 กลุ่มตามหน้าที่ที่แตกต่างกัน คือ 1. นักบินผู้ควบคุมยานอวกาศ มีหน้าที่ควบคุมยานอวกาศ 2. ผู้เชี่ยวชาญประจำเที่ยวบิน ทำหน้าที่หรือทำงานเฉพาะอย่างหรือเฉพาะเรื่องนั้นๆ 3. มนุษย์อวกาศที่ทำงานเกี่ยวกับเพโลด กิจวัตรประจำวันของมนุษย์อวกาศก็เหมือนกันกับคนบนโลก คือการพักผ่อน ทานอาหาร เข้าห้องน้ำ แต่ก็จะมีความพิเศษที่แตกต่างไปจากคนบนโลกปกติ ตัวอย่างเช่นการทำความสะอาดร่างกาย ต้องทำด้วยการฉีดน้ำและเช็ดตัวโดยใช้สบู่จากแท่งจ่ายคล้ายหลอดยาสีฟัน ใช้น้ำยาสระผมแบบไม่ต้องล้างน้ำ และใช้ยาสีฟันแบบกลืนได้เลยเพื่อเป็นการประหยัดน้ำ อาหารอวกาศส่วนใหญ่มักเป็นอาหารแช่แข็ง อาหารแช่เย็น หรืออาหารกระป๋อง มนุษย์อวกาศเป็นคนเตรียมเมนูเองก่อนที่จะขึ้นบินไปยังสถานีอวกาศ โดยมีนักโภชนาการเป็นผู้ให้ความช่วยเหลือ ความรู้สึกถึงรสชาติอาหารจะลดลงเมื่ออยู่ในวงโคจร เพราะของเหลวในร่างกายจะเคลื่อนขึ้นไปทางศีรษะ ดังนั้นมนุษย์อวกาศส่วนมากจึงนิยมรับประทานอาหารรสเผ็ด ผลกระทบต่อร่างกายที่สำคัญที่สุดสำหรับการอยู่ในสภาวะไร้น้ำหนักเป็นเวลานานๆ ก็คืออาการกล้ามเนื้อลีบและอาการกระดูกเสื่อม เพื่อป้องกันผลกระทบต่อร่างกายของมนุษย์อวกาศ บนสถานีอวกาศจะติดตั้งเครื่องออกกำลังกาย ซึ่งมีอุปกรณ์ยกน้ำหนักหลายแบบ และเครื่องปั่นจักรยาน มนุษย์อวกาศแต่ละคนจะต้องใช้เวลาในการออกกำลังกายอย่างน้อยวันละ2 ชั่วโมง ในส่วนของการนอนหลับ ใช้ถุงนอนติดตั้งตามพื้นที่ว่างบนผนังหรือนอนบนเตียง โดยมีสายรัดร่างกายไว้ไม่ให้ล่องลอยไปกระแทกสิ่งของและอุปกรณ์ภายในสถานีอวกาศ สุดท้ายนี้อนาคตของสถานีอวกาศนานาชาตินั้นก็จะไม่ต่างจากสถานีอวกาศอื่นๆ นั่นก็คือการจบภารกิจด้วยการตกกลับเข้าสู่โลก โดยคาดการณ์กันว่า ISS นั้นจะอยู่ได้ถึงปี 2024 ก่อนจะจบภารกิจ ปิดตำนานบทหนึ่งในประวัติศาสตร์การสำรวจอวกาศของเผ่าพันธุ์มนุษย์ และส่งไม้ต่อไปยังบทใหม่ที่กำลังตามมา ทั้งสถานีอวกาศที่โคจรรอบดวงจันทร์ และแผนการไปดาวอังคารของ SpaceX ซึ่งเป็นสิ่งที่น่าจับตามองเป็นอย่างมากในอีกไม่ถึง 10 ปีต่อจากนี้ 400 กิโลเมตรเหนือขึ้นไปจากพื้นดินที่เรายืนอยู่ มีผู้คนอย่างน้อย 3 คนกำลังประจำการอยู่บนห้องปฏิบัติการลอยฟ้าที่ใหญ่ที่สุดและแพงที่สุดเท่าที่เราเคยมีมา นี่คือสถานีอวกาศนานาชาติ ห้องทดลองนอกโลกเพื่อทุกคนบนโลก สถานีอวกาศนานาชาตินั้นเรียกได้อย่างย่อๆว่า ISS และเป็นความร่วมมือระหว่างหน่วยงานอวกาศยักษ์ใหญ่อย่าง NASA ของสหรัฐ Roscosmos ของรัสเซีย และ ESA ของยุโรปเป็นหลัก รวมทั้ง JAXA ของญี่ปุ่นและ CSA ของแคนาดา โดย ISS ได้ทำการต้อนรับผู้มาเยือนแล้วทั้งสิ้น 232 คนจาก 18 ประเทศ ซึ่งนี่เป็นข้อมูลณวันที่ 11 กันยายน ปี 2018 โดยประเทศที่มีประชากรของตนเองเคยเดินทางขึ้นไปสู่ ISS นั้น มีเช่นมาเลเซีย เกาหลีใต้ บราซิล และแอฟริกาใต้เป็นต้น ISS นั้นเคยถูกวางไว้ให้เป็นเหมือนปั๊มแวะข้างทางสำหรับยานอวกาศที่จะเดินทางไปดวงจันทร์ ดาวเคราะห์น้อยและดาวอังคาร แต่ด้วยปัญหาต่างๆ ก็ทำให้โครงการเหล่านั้นถูกพับเก็บไปในที่สุด ในตอนแรกนั้นจำนวนลูกเรือบน ISS มีเพียงแค่ 3 คน และลดเหลือ 2 คนในช่วงหลังจากสูญเสียกระสวยอวกาศโคลัมเบีย ก่อนที่สถานีจะได้รับการต่อเติมและรองรับลูกเรือได้ 6 คนตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา ถ้าเทียบ ISS เป็นบ้านแล้วมันก็จะเป็นบ้านที่มี 6 ห้องนอน 2 ห้องน้ำ มีจุดชมวิวโลก มียิมส่วนตัว มีห้องแลบสุดล้ำ แถมยังสามารถออกไปทำงานนอกบ้านได้เป็นครั้งคราได้อีกด้วย แต่ก็ยังต้องอยู่ในชุดอวกาศนะคะ สำหรับตารางชีวิตของลูกเรือบนสถานีนั้น พวกเขาจะตื่นนอนตอน 6 โมงเช้าตามเวลามาตรฐานสากล ซึ่งช้ากว่าไทย 7 ชั่วโมง ต่อด้วยประชุมกับทีมงานภาคพื้นและเตรียมตัวเข้าทำงาน ซึ่งตารางแต่ละคนในแต่ละวันนั้นจะไม่เหมือนกัน แต่ส่วนใหญ่จะถูกใช้ไปกับการทดลอง ซ่อมบำรุงสถานี รวมทั้ง 2-3 ชั่วโมงแยกออกมาเพื่อออกกำลังกายโดยเฉพาะ และก็อาจจะมีออกไปทำ Space Walk นอกตัวยาน สอนหนังสือ เล่านิทาน อัพทวิต ถ่ายภาพ ดูหนัง ฟังเพลง เล่นดนตรี เล่นกีฬา วิ่งคบเพลิง และอื่นๆอีกมากมาย ก่อนที่พวกเขาจะเข้านอนในเวลา 3 ทุ่มครึ่งของวัน ISS นั้นยังเป็นหนึ่งในก้าวสำคัญที่เราจะเรียนรู้ผลกระทบของอวกาศที่มีต่อร่างกายมนุษย์ ก่อนที่จะเดินทางไปสำรวจวัตถุอื่นๆในระบบสุริยะที่ไกลออกไปจากโลก อย่างดาวอังคารเป็นต้น โดยมีปัจจัยหลายอย่างที่สามารถส่งผลต่อลูกเรือได้ ดังนั้นการทำความเข้าใจกับมันในตอนนี้มีความจำเป็นอย่างยิ่งสำหรับก้าวแรกบนดาวอังคารในอนาคตอันใกล้นี้ สถานีอวกาศนานาชาติยังคงอยู่ในอิทธิพลของแรงโน้มถ่วงของโลก สภาพไร้น้ำหนักเกิดขึ้นเนื่องจากทั้งมนุษย์และสถานีอวกาศร่วงหล่นอย่างต่อเนื่องไปตามวงโคจรหรือวิถีของยาน นักดาราศาสตร์ที่ประจำอยู่ที่สถานีอวกาศนานาชาติจะถ่ายภาพโลกที่อยู่ด้านนอกของหน้าต่างของพวกเขาเกือบจะทุกวัน แต่ละปีก็รวมหลายพันภาพ เจ้าหน้าที่ที่ศูนย์อวกาศจอห์นสันของนาซาได้คัดเลือกภาพที่ดีที่สุดที่ถ่ายได้ออกมาทั้งหมด 16 ภาพ จะสวยงามและแปลกตาแค่ไหนไปรับชมกันเลยค่ะ 1. ภาพอาทิตย์ตกเหนือมหาสมุทรแอตแลนติกใต้ 2. ภาพภูเขาไฟแซนเกียง ประเทศอินโดนีเซีย 3. ภาพพายุฝนฟ้าคะนองเหนือทะเลจีนใต้ 4. ภาพเกาะปะการังในประเทศอินโดนีเซีย 5. ภาพแอ่งเกลือแห่งทะเลทรายอาตากามาในประเทศชิลี 6. ภาพธารน้ำแข็งกลาเซียเปริโตโมเรโนในประเทศอาร์เจนตินา 7. ภาพแสงเหนือใต้ออสเตรเลียตะวันตก 8. ภาพอ่างเก็บน้ำในประเทศบราซิล 9. พายุฝนฟ้าคะนองกระจัดกระจายเหนือทะเลฟิลิปปินส์ 10. ภาพปล่องภูเขาไฟซานโตรินี 11. ภาพทะเลทรายนามิบประเทศนามิเบีย 12. ภาพภูเขาฟูจิประเทศญี่ปุ่น 13. ภาพทะเลสาบอูเมียประเทศอิหร่าน 14. ภาพเมฆเป็นชั้นๆเหนือมหาสมุทรแอตแลนติก 15. ภาพทะเลสาบนัสเซอร์ประเทศอียิปต์ และ 16 ภาพเมืองดูไบยามค่ำคืนในสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์เป็นยังไงกันบ้างคะ แต่ละรูปล้วนมีความสวยงามและเปลี่ยนมุมมองของเราอย่างสิ้นเชิง ในบางครั้งเวลาที่เราแหงนหน้าขึ้นไปมองบนท้องฟ้ายามตะวันลาลับไป นอกจากจะเห็นดวงดาวส่องสว่างอยู่บนนั้นแล้ว เราก็อาจจะเห็นดาวที่แฝงตัวมาเคลื่อนที่ผ่านบนท้องฟ้า ซึ่งบนนั้นมีมนุษย์ที่มีเลือดเนื้อเหมือนกับพวกเราทุกคนกำลังทำการทดลองอยู่บนนั้น เพื่อพวกเราทุกคนที่อยู่บนนี้ ถ้าคุณชอบคลิปนี้และอยากให้มีคลิปต่อไปกด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดทุกความเคลื่อนไหว